วันนี้ก็จะมารีวิวโบรา โคเรียน มาร์ทกันดีกว่านะคะ ตรงนี้ก็คือจะอยู่ในมิลเพลสหน้าลุมพินีของจังหวัดอุดรธานีเลยนะคะ เดินง่ายสบายมากๆเลยค่ะ นี่นะคะโซนแรกนี่ก็จะเป็นขนมนะคะ นี่ก็จะเป็นรสชาติของรามยอนต่างๆ อันนี้ก็จะกลายเป็นของแช่แข็งไม่ว่าจะเป็นคิมบับเอยอะไรเอยนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นนมกล้วยนมอะไรต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะคล้ายๆ feel เจเล่ของเมืองไทยเลยนะคะ จะเป็นเยลลี่นิดๆหน่อยๆนะคะ อันนี้เด็กๆน่าจะชอบเลยนะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นรามยอน เยอะมากๆเลยค่ะ เลือกไม่ถูกเลยค่ะว่าจะเลือกรสไหน ก็เลยสอบถามของทางร้านนะคะ แนะนำเลยค่ะ เป็นรส อ่าเป็นห่อสีดำสองห่อนี้นะคะ นี่เขาบอกว่าชินรามยอนเนี่ยคือคนซื้อเยอะมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็น รสหม้อไฟนะคะ ส่วนนี้นะคะเป็นโชจูก็กระดกไปทีนึงนะคะ เอาไม่เมาเลยนะคะ <laughs> บอกเลยว่าอันนี้คือน่าตกใจมากๆค่ะ นี่คล้ายๆเป็นไก่ตุ๋นนะคะ ซึ่ง ในถุงเนี้ยเป็นไก่เป็นแบบเป็นตัวเลยนะคะ คือใช้ง่ายมากนะคะ ก็คือแค่แกะแล้วก็ลงเข้าไปต้มอุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปต้มไปอุ่นไปเวฟอย่างเงี้ย คือได้หมดเลยค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นไอศครีมต่างๆนะคะ ซึ่งแต่ละอันเนี่ยก็จะเห็นอยู่ในตามซีรีส์เกาหลีต่างๆเลย ส่วนอันนี้นะคะได้กินแบบจุกๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบอนชีสนะคะ ก็จะเป็นผงโรยชีสจุกๆ ส่วนนี้ก็จะเป็นขนมอะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่แพ็กเกจคือน่ารักมากมากเลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่แบบว่าอยากกินเนื้อย่างหมูย่างมาซื้อที่นี่ได้เลยนะคะ คือหมูเขาอย่างดีเลยค่ะ ส่วนนี้ก็จะถูกใจแม่บ้านอย่างเรานะคะ ก็จะเป็นคุขังกะละมังหม้อแห่ ก็จะเป็นกระทะต่างๆนะคะ คือเป็นจานของเกาหลีโดยตรงเลยเนาะ ก็จะน่ารักน่ารักน่าใช้นะคะ หลายอย่างก็จะเป็นแบบส่งมาจากเกาหลีโดยตรงเลยนะคะ ก็จะเป็นนี่เป็นหม้อเป็นกระทะเอยอะไรเอยสามารถ พวกเนื้อย่างเกาหลีอะไรอย่างนี้ได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไปหยิบอะไรดีนะ หยิบไปหยิบมาเต็มตะกร้าเลยค่ะ บอกเลยว่าอิ่มแบบจุกๆ อันที่เป็นแท่งๆเนี่ยไม่ใช่ไส้กรอกหรืออะไรนะคะ เป็นคิมบับค่ะ บอกเลยว่าแฟนของเราเอง